สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราก็จะมานำเสนออาคารสโมสรดำรงราชนะคะ อาคารสโมสรดำรงราชของเรานะคะ ก่อสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนาน หก เดือน แล้วเสร็จเมื่อประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน ห้า ล้านบาท โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง จำกัดนะคะ เปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างอาคารสโมสรดำรงราชนะคะ เพื่อเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง และครอบครัว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในอาคารกันนะคะว่าประกอบไปด้วยส่วนไหนบ้างเชิญนะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ ค่ะ ส่วนแรกของของอาคารสโมสรดำรงราชนะคะ เป็นห้องสนุกเกอร์ค่ะ เพื่อใช้ให้กับข้าราชการตำรวจนะคะ ได้ผ่อนคลายหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการมาอย่างเคร่งเครียดนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะ ห้องที่สองค่ะ จะเป็นห้องฟิตเนสนะคะ เปิดใช้เปิดให้บริการแก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดและครอบครัว หรือบุคคลภายนอกที่จะมาใช้บริการก็ยินดีต้อนรับนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะใช้ผ่านบัตรคูปองนะคะ สามารถซื้อคูปองได้ที่ศูนย์อาหารนะคะ ห้องถัดมาค่ะ จะเป็นร้านสวัสดิการร้านตัดผมนะคะ ร้านตัดผมส่วนมากก็จะเน้นที่ข้าราชการตำรวจชายนะคะ ก็จะมีช่างอยู่ประจำนะคะ ส่วนห้องถัดมาค่ะ ห้องถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น ร้านพระเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ทางด้านกีฬากอล์ฟนะคะ ซึ่งเปิดบริการจะไม่เปิดบริการตลอดทั้งวันนะคะ จะเฉพาะช่วงหลังเวลาราชการค่ะ ห้องถัดมาค่ะ เป็นห้องนวดนะคะ ห้องนวดจะมีนวดแผนไทย นวดเพื่อสุขภาพนะคะ เวลาที่เปิดทำการค่ะ นี่จะมีประเภทการนวดนะคะ มีนวดน้ำมัน นวดเส้น นวดเท้านะคะ อัตราค่าบริการก็ตามนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นร้านสวัสดิการนะคะ ร้านสวัสดิการตรงนี้ก็จะมีสินค้า มีเครื่องดื่ม มีสินค้าเบตเตอร์เล็ตที่จำเป็นในครัวในครัวเรือนนะคะกะปิน้ำปลา น้ำมัน มีหมด ฟู้ดแลนด์ค่ะ ฟู้ดแลนด์เข้ามาข้างในก็จะมีสถานที่โล่งกว้างค่ะ โล่งกว้างสะอาดสะอ้านนะคะ มีปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดด้วยนะคะ มีเครื่องวัดอุณหภูมิเข้ามาก็ใช้บริการวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ ซึ่งในฟู้ดแลนด์ของเรานะคะประกอบไปด้วย ร้านค้าก็จะมีตรงนี้เคาน์เตอร์นะคะเคาน์เตอร์จำหน่ายคูปองนะคะ ทุกท่านที่มาใช้บริการก็จะ มาซื้อคูปองเพื่อไป แลกเปลี่ยนอาหารตามร้านต่างๆนะคะ ความฮักคอฟฟี่นะคะ จะเป็นร้านกาแฟสดค่ะ ซึ่งมีอยู่สองส่วนนะคะ อันนี้คือส่วนของ indoor นะคะ indoor น่านั่งมากค่ะ เชิญเข้าไปดูได้ค่ะ อันนี้ร้าน indoor ของเรานะคะ เป็นสวัสดิการร้าน เป็นหนึ่งในร้านของสวัสดิการ สโมสรดำรงราชนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วน outdoor นะคะ outdoor จะเป็นระเบียงด้านนอก อันนี้ก็ให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นั่งชิวๆชมวิวทิวทัศน์ข้างนอกไปนะคะ ซึ่งร้านอาคารสโมสรดำรงราชของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันทำการค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันทำการนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่ รับชมคลิปนี้อยู่ก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะ เราไม่จำกัดเฉพาะแค่ข้าราชการตำรวจในสังกัดหรือครอบครัวนะคะ เราเปิดให้บริการกับ ประชาชนบุคคลทั่วไปที่เข้ามาใช้บริการข้างในหน่วย หรือว่าอยากจะมาทานอาหารโดยตรงก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ